ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพบกับรายการมองเกมมองใหม่นะฮะ ผม The Black เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้เราก็ เป็นเทปใหม่อะไรก็ใหม่หมดนะฮะ จริงๆ <laughs> คือใหม่จริงๆนะ ตอนเออเดี๋ยวเราจะมาแบบ ตอนนี้เราก็มีแบบ ทีมงานมีอะไรเยอะ จากเทปแรกที่สองสามเทปก่อนออกหน้านี้ก็มีผมแค่ทำคนเดียวเนาะ ก็เรามาเจอกับคราวนี้ก็ใหม่ก็มีอะไรก็ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะ ถามผู้ที่มาร่วมงานกับผมนะครับ เมื่อก่อนก็คุณก็เห็นผมพูดอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวนะ คราวนี้ก็อาจจะมี คนอื่นเข้ามาร่วมอ่าเชิญเชิญแต่ละคนนะ อ่าอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อ Cari นะคะ
อ่า
เราเพิ่งจะมาร่วมกับ Black อะไรเจ็ดเจ็ดวะ <laughs> มาไม่นานนี่เอง
The Black เจ็ดสิบเจ็ด C พูดอะไรอ่ะ
The Black
The Black เจ็ดสิบเจ็ด C
Black เจ็ดสิบเจ็ดก็ได้ดีกว่า
อ่ะ
มาครับ
อ่ะอ่ะต่อไป
สวัสดีครับ ส่วนผมมีนามว่ากลาดอส
กาดอสนะฮะอ่า
ซึ่ง
ก็คงคงจะเห็นเห็นหน้าตาของแต่ละคนอย่างแน่ชัดนะ เพราะว่าผม ไม่ปกปิดละคราวนี้ก็มาเต็มที่เลยฮะเออคราวนี้ผมก็อ่าอาจจะยังไงอ่ะ
เรายังกันเองนะครับ
คือเรา
ยังไม่เป็นอะไร
เหงื่อตกกันเลยทีเดียวเชียว
อืม
เหงื่อตก
เอา เอาจริงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ของของอันนี้คุณอะไรวะ ลืมแล้ว
ค่ะฉันชื่อ Cari วะ
คาริกับอะไรนะ
กลาดอส
อากาดอสเดี๋ยวเราถามกาดอสกาดอสอ่ะคาริ
อะไรอ่ะ
อ่ะเราจะถามก่อน
แฝงครับหน้าแฝง
น่าแปลกเลย
ถามคาริก่อนว่า เออคิดยังไงถึงมาร่วมกับเรา
ความจริงก็ ชอบรายการหลายรายการ แล้วทีนี้ก็ลองดูว่าอยากลองทำดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
อ่ากาดอสกาดอสอ่ะกาดอสลองพูดดิกาดอส
ก็จริงๆอะที่ผมมาร่วมนี่ก็เพราะว่าผมอยากจะลองทำอะไรที่มันแปลกๆดูนะครับ
อ่า
ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาเป็นแนวร่วมของเราได้นะครับ
<laughs> บอกบอกซิว่าที่ไหนอะไรยังไงก็ได้อ่ะบอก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 ทั่วเลยบอกให้ทั่วเลยบอกบอกซิบอกซิ
ครับถ้าเกิดว่าพวกคุณสนใจที่จะมาร่วมเป็นสตาฟหรือช่วยงานแล้วนะครับ สามารถมาที่มอพะเยาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมีเบอร์มีอะไรติดต่อไว้ให้นะครับ
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง
โอ้เอาซะเป็นวิชาการมากเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าละเดี๋ยวเราจะถามอ่ะ คิดยังไงกับสังคมเกมสังคมใหม่ของ ของทั้งสองคนเนี่ย
ถามใครก่อนนะครับ
ถามใครก่อนล่ะขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามอ่ะ
คราวนี้
คราวนี้อ่ะถาม
คิดว่าสายเกมต่างๆ มันก็ทำให้เกิดมิตรภาพและสังคมได้รู้อะไร
โอ้ยไม่ใช่เราเราถามเราถามว่า
มันก็ใช่
สังคมที่
คือสังคมเกมไทยในปัจจุบันเนี่ยกับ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  เอาคำถามแรกนะ
อืม
อ่ะ มันมียังไงบ้างสังคมไทยกับเกมในสมัยนี้
คือว่าสังคมในปัจจุบันน่ะคิดยังไงกับเด็กเกมเด็กติดเกมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ในความ
ไม่ไม่เราไม่ได้ขยายว่าไอ้พวกนั้นไงอ่ะ
อืม
สดสดเลย <laughs> ศูนย์เป็นไอพี่สดศูนย์อ่ะถามถามถาม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
อ่าเอามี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 ยังไง
มีความคิดว่าถ้าพูดถึงเกมหรือเด็กติดเกมหรือว่าอะไรอะในมุมมองผู้ใหญ่อาจจะดูแบบแบบว่าเอ้ยทำให้สอบตกอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็มักจะโทษว่าเออเกมผิดไปซะทั้งหมดที่จริงแล้วความจริงแล้วมันก็ไม่เสมอไปอย่างฉันก็เล่นเกมมานานแล้วสุดท้ายก็เก่งกว่าคนที่ไม่ติดเกมซะอีกนะคะต่อต่อ
แค่นี้นะฮะอ่ะ
เออแค่นี้นะคะ
ก็สำหรับผมอาจจะทางการนิดนึงนะ
ไปเป็นครูเลยไปจริง
ไม่ไม่ก็ปกติออกรายการก็ต้องมีแบบนี้บ้างใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่ควรซะทั้งหมดหรอกจริง
ไม่มันจะได้ดูแบบนะเป็นรายการสักที
อ่าถาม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 
ก็จริงๆแล้วน่ะบางคนน่ะมันอยู่บางคนอาจจะมองว่าเกมน่ะอาจจะร้ายไปซะทุกอย่างแต่มันไม่ใช่แล้วผมคิดว่าถ้าเราเกิดเรามองลึกเข้าไปสักนิดนึงในเกมอาจจะแฝงอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เราเห็นมันก็เห็นความดีของเห็นประโยชน์ของมันส่วนผู้ใหญ่ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเราอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาน่าจะลองเปิดใจรับฟังเด็กๆที่เล่นเกมหรือพวกเขาอาจจะมาลองกับเล่นพวกเด็กๆหรือลูกหลานของเขาบ้างก็ได้บางทีอาจจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับเกมบ้าง
เลย
หมดเรียงครับหมดเรียงครับคุณคุณอะไรนะเราลืมชื่ออีกแล้วเราลืมชื่อทุกทีเลย
เธอจะเขียนชื่อไปเลยป่ะ
กราดอส
กาดอทเอากาดอทพอดีผมผมมี <laughs> อ่าก็ส่วนผมนะก็ก็ไม่มีอะไรมากอะก็ก็เหมือนอย่างที่แบบเออพูดทั่วไปนะก็ก็เหมือนครับก็ผู้ใหญ่ก็ควรเปิดใจยอมรับบ้างก็ตอนนี้ก็ที่จริงปัญหาเกี่ยวกับเกมเด็กเกี่ยวกับเด็กติดเกมหรืออะไรก็มันมีกันทุกประเทศนะฮะแต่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 ผู้ใหญ่ก็ให้ความเข้าใจด้วยฮะเพราะว่าบางอย่างก็เดี๋ยวนี้ก็วงการเกมไทยก็พัฒนาไปมากกว่าที่ผู้ใหญ่แบบคิดแล้วนะก็ขอให้แบบเปิดใจลองลองเมื่อเมื่อเห็นลูกคุณเล่นเกมเนี่ยก็ลองไปแบบคุยกับลูกซิว่าเออเกมเป็นไงบ้างสนุกไหมหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ก็ก็แค่นี้กันเลยกันนะฮะก็เดี๋ยวกลับไปที่สองคนกันแล้วกันนะฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามคำถามต่อไปนะฮะสอบสองคนนะฮะ
ไหน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราถามว่าอะไรดีอ่ะเออ
อะไรเนี่ย นั่นไง
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ
เออเออโอเคเวอร์ชันศูนย์เวอร์ชันทดลองนะครับ
สูงสูง
เวอร์ชัน demo
demo demo
demo สุดๆ
เดโม
อ่าแล้วถามก่อนว่าอืมพวกคุณสองคนรู้จักกีฬาอีสปอร์ตกันไหมเนี่ย
G-Sport เหรออ่าผมเคยเห็นมาบ้างมันก็
อีสปอร์ต อ่าเราพูดซิว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็การแข่งขันทางพวกเกมออนไลน์จากทีมการแข่งขันเป็นทีมแข่งขันเกมออนไลน์อ่านี่แหละที่ผมเข้าใจอืม
แล้วคุณนะ
ความจริงความรู้อาจจะน้อยนิดในหัวก็ได้ค่ะไม่ค่อยรู้จักอะแต่ที่รู้คือ
รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหม อ่า
เห็นในส่วนใหญ่จะเห็นที่แบบมีการแข่งแบบเป็นทีมแบบในใน
เป็นเป็นแบบเป็น
งานเป็นแบบงานงานไปอะค่ะ
อ๋อแล้วก็คืออ่าแบบแล้วคิดยังไงกับ คนที่อ่ะอยากจะ มามาเล่น แบบมาร่วมกีฬาสปอร์ตแต่ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรบ้าง
ความจริงมันนนก็
ถาม
<laughs> ทายที่ใครกันแน่เนี่ยฮะ
นนท์ ใช่ซื้อน้ำแฝงสิเฮ้ย
ก็ถ้า ผู้คนคนที่ฟังอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เกมมันทำให้แบบเราแบบ มีความกล้า มีความมั่นใจ มีความเป็นความสามัคคีเป็นกลุ่ม แล้วก็คุณต้องลองมาที่นี่นะครับ งานเทศกาล G-Spot และคุณจะได้พบกับผู้เล่นหลากหลายหน้าตาหลายประเทศด้วยกัน
โอ้ยเกินเกินเกินไปเกินไปเพราะว่าเพราะว่าหลังจากเทปที่นี้คือคือผมไม่ได้ไม่มีการตัดต่อคือลงเลยฮะถ่ายเสร็จก็ลง
ครับแล้วก็
YouTube เลยเพราะว่าผมอยากจะแบบถามแบบเออว่าสามคนเนี่ยเราสามคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบทีมงานที่แบบ คือยังไงก็ก็อาจจะมีแบบเล็กนิดนึงก็แล้วแต่นะ
ก็ มือใหม่ครับ งานและมือใหม่และโคตรเดโม
ก็เป็นก็ผมกับกับกับใครนะกับใครกับใคร
คราวนี้
กาลิกับเครอสนะก็ยังเป็นกาดอสกาดอสโอ้ย
กาดอสครับ เคดอส
เคดอสอะไร
พี่ชายกาดอสมั้ง
กาดอสกาดอสก็อาจจะเป็นมือใหม่ก็ก็
อ่าแล้ว
ถ้ามีอะไรก็
นั่นไง
ติชมหรือว่ามี คือถ้าเทปนี้ออกไปแล้วก็มีอะไรข้อข้องใจหรือว่าอะไรก็สามารถถามถามมาได้นะครับที่ที่เฟซผมเดี๋ยวผมจะวางเฟซผมไว้ข้างล่างก็แล้วนะฮะ ก็มีอะไรถ้าตอนนี้ผมก็อยากให้คนมีแนวร่วมเหมือนกันเลยเดี๋ยวก่อน เอาละเดี๋ยวผมจะมาถามจุดประสงค์ผม
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไปสิเดี๋ยวเราจะถามว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นเกมอะไรกันบ้างสองคนเนี้ย
ส่งของอะไรวะ
กาดอสกับเคเรีย
คารีไม่ใช่เครีฮะ
คาริคาริคาริเออมาถามที่คาริก่อน
อ่า เกมมันเป็น หลาย
เล่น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 อะไรบ้างเล่นอะไรบ้าง
คุณชอบเล่นอะไร บ่อยและชอบชอบมากเลย
<laughs> ถ้าพูดถึงเกมที่ชอบมากก็คือในนี้เป็นคำคำสองคำที่อ่านสองแบบก็คือเอลสวอร์หรือเอลซอนะเป็นเกมแนว สองจุดห้า ดีนะคะเป็นเกมที่เน้นการ์ตูนแล้วก็เน้นแบบเนื้อเรื่องถ้าเกิดใช้ความจินตนาการจะเป็นไปได้หลายรูปแบบเลยค่ะแล้วเกมที่เก่าที่สุดก็คือเกมทอมบ้าภาคสองค่ะเก่ามากเป็นเป็นเกมแค่สองมิติเท่านั้นแหละค่ะ
อ่ะแล้ว อ่ะอ่าเนี่ย
ส่วน
เล่นเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรบ้างคาร์ลอส
ผมเหรอชอบ เกมผมชอบเกมแนวแบบ อาร์ ที เอส เกมแนววางแผน
อ่าลองลองลองพูดซิว่าเล่นเกมอะไรบ้าง
และ ผมเหรอก็มี Command and Conquer General อ่าแล้วก็ยูริอ่า
ตำนานมาก
ยูรินี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยูริ
โหโคตรเก่าอ่ะจริงๆ
ตำนานจริงๆครับ
เก่าอ่ะตำนานตำนานมากอ่ะตำนานจริงๆตำนาน โหใครบอกว่าไม่ตำนานน่ะเกินไปแล้วนะคือแบบ
เอ้ยแต่ ดังนะยูรินะ
แต่ตอนนี้มันคงไม่ดังแล้วไปเกมอื่นแล้ว
เข้ามาแรกๆอ่ะร้าน เฮ้ยดังดังสมัยก่อนดังตั้งแต่เข้ามาแรกๆอ่ะไปไหนจะเห็นแต่ยูริ ดังจริงๆครับ
แต่ตอนนี้ไม่ดังแล้ว
เฮ้ยแต่ยูริบาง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 ร้านก็ยังเล่นอยู่นะฮะขนาดขนาด
ก็ ครับ
ไอ้อะไรนะเกมอะไรไม่รู้ตาครับภาคแรกอ่ะ
StarCraft ภาคแรก
ก็ยังมีบ้างเห็นนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นเกมเก่าเก่ามากเหมือนกันนะ
เป็นเกมแนวมา
<laughs> คืออ่ะเดี๋ยวเราจะถาม คือ
จุดจุด
ครับ
จุดจุด
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จุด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 
ตอนนี้ผู้กำกับลืมบท
<laughs> ลืมบทนิดนึงก็ขอโทษคือมันเทปศูนย์แล้วเนาะเราก็ทำมาแบบเอออยากจะรู้จักว่ารายการเรามีอะไรบ้างมีอะไรทำบ้างเดี๋ยวเลยแล้วถามจุดประสงค์ของรายการเนี้ยซึ่ง คือ คือรายการที่ผมทำเนี่ยอาจจะเป็น เดี๋ยวก็ถามนะฮะ ก็รู้สึกปวดมือแล้วสิถือกล้องคนเดียวพอดีตากล้องก็อยู่นู่นอยู่นี่ตอนนี้ก็ขาดสมาชิกหลายคนเลยเราต้องการร่วม หาคนร่วมมาเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือตอนนี้ตอนนี้ผมพูดแบบคือตอนนี้กำลังนึกบทเนี่ยพูดไปเรื่อยเปื่อยก็ขอโทษไว้ถ้าคลิปมันยาวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวข้ามมาจุดประสงค์ว่าทำไมผมถึงอยากทำ มองเกมมอง
ทำไมไม่เอาไปมองหน้าตัวเองอะ
มองเกมมองใหม่กันแล้วกันว่าเออ ลืมเนาะลืมหันกล้อง อันนี้คิดมากจริงๆเลย
ขออภัยด้วย
ขออภัยนะ
ขออภัยด้วยค่ะ
ก็อ่าก็จุดประสงค์ของการทำรายการเนี่ยก็ผมก็ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะก่อตั้งเป็นชมรมอยู่ฮะเป็นชมรมอะไรนะสำนักข่าวเกมมหาวิทยาลัยพะเยานะฮะก็ มีจุดประสงค์ที่จะก่อตั้งก็คือ เป็นแบบเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่แบบ เป็นสื่อในระดับนักศึกษานิสิตอะที่อยากจะ เอาความรู้ที่นำเสนอความรู้ทางด้านต่างๆเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับ การศึกษาบ้างเกี่ยวกับ อะไรทำนองนั้นอะคือ ว่า เราจะนำเสนอแบบในมุมมองแบบที่หลากหลายแล้วก็ ไม่แบบ อะไรมากจนเกินไปเรามองว่า เราคือ คือในปัจจุบันเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยก็ ในวงการเกมเนี่ยคือยังไงอ่ะคือยังเป็นแบบ
อ่ายังไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่
ผู้ใหญ่คือยังเออใช่ยังยังก็ใช่ครับ
เงียบ
คือเออใช่ทางด้าน e-sport ก็ก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแบบกว้างขวางแบบคือแบบรู้กันหมดอ่ะแต่แต่จะมีแบบคือรู้บ้างนิดหน่อยโอ้ ก็รู้บ้างนะก็อาจจะมีในวงแคบๆแต่ก็ก็เยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่า กว้างส่วนใหญ่จะมี
กว้างกว้างกว้างแต่ตอนนี้ก็กว้างนะวงการสปอร์ตวงการเกมสมัยก่อนก็อยู่ในยุคก่อนๆก็ไม่ค่อยแบบ ตั้งแต่แรกนั่นล็อกภาคแรกออกมาแล้วใช่ปะ
ใช่นี่ Ragnarok นี่เกมตำนานจริง
ใช่ใช่ โอ้เกมเทพๆอะจริงๆอ่ะเออใช่ใช่ใช่
เกมออนไลน์รุ่นแรกรุ่นคุณปู่เจ้าคุณปู่
ๆตำนานจริงๆเลย
ตำนานตำนาน
ซึ่งก็ยังไม่ปิดเลยนะคะตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีภาคสองแล้วคุณ
ใช่ก็ดู
นี่แต่ Ragnarok ภาคแรกยังไม่ปิดนะครับแบ่งเป็นสอง
ใช่แบ่งเป็นสองภาคแล้ว
สองแบบ สอง
อ่าใช่ใช่
แบบ
อ่า
มีรูปแบบเดิมๆก็ ก็เราแบบคือคือยังเห็นแบบ คือวงการเกมไทยอ่ะคือที่จริงอ่ะผู้ใหญ่บางคนคิดว่า เฮ้ยเกมเป็นเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยสาระมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือแบบ คือแบบเฮ้ยไอเด็กพวกนี้มันเล่นคุยกลัวแบบเฮ้ยไปทำอะไรดูจากข่าวแบบอะไรอ่ะข่าวข่าวแบบก่อนๆอ่ะคือแบบมีเด็ก ไป
มีเด็กเอามีดแทง
ไปไปเอามีดแทงแท็กซี่เอาเด็ก ขอยืมเงินก็ไม่ได้ก็ทุบตีพ่อแม่อะไรประมาณทำนองเทือกนั้นแหละฮะ
เออนี่เป็นข่าวในตำนาน
ก็ ก็ใช่ฮะก็ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองแบบเกมในทางด้านลบลบมากเพราะว่าก็อาจจะเป็นด้านสื่อมั้งผมก็ไม่อยากพูดเกี่ยวกับสื่อมากเท่าไหร่สื่อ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 อะไรไม่รู้อ่ะคือคือไม่อยาก
ใช่ สื่อต่างๆนานาเลยทีเดียว
เออใช่ที่แบบเออแต่ก็จะมีสื่อบางสื่อที่นำเสนอแบบดีๆอยู่แต่แต่สื่อที่แบบทั่วไปอ่ะที่คนเขาดูกันอ่ะคือเขายังนำเสนอแบบข้อมูลทางด้านเชิง ลบมากเกินไปเกี่ยวกับเกมนี่มันมากเกินไปจนแบบปัจจุบันก็ไม่ทราบอะว่าเออวงการเกมเนี่ยมันหรือวงการแบบการแข่งขันอีสปอร์ตหรืออะไรพวกเนี้ยเออเป็นที่ที่รู้จักก็ เยอะเหมือนกันนะก็เนาะกลับมาที่แบบ ก็มีความหลายอย่างเกี่ยวกับเกมมากขึ้น
เกมก็มีหลายแนวให้เลือกแล้วแต่ว่าจะ
ใช่ครับบางบางเออแล้วแต่ว่า
แล้วแต่ว่ามันอันไหนมันเหมาะสมกับเด็กผู้ใหญ่แค่ไหนไงความจริงอ่ะ
ก็ เออใช่ไงฮะก็เนี่ยฮะ
อย่างเช่นพวกเด็กๆเราต้องเอาเป็นเกมพวกเพิ่มทักษะทางสมองบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อันนี้คุณพูดถูกเลยฮะ
ก็ ครับก็มองเกมให้กว้างๆหน่อยนะ เกมใช่ไม่จะร้ายไปหมดนะ
ใช่
ก็ใช่ครับเหมือนก็
ถ้ามันไม่ใช่เกมยิงปืนต่างถ้าไม่ใช่เกมยิงปืนหรือว่าไปเกมพวกโหดและฆ่าฟัน
ก็ก็ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่ก็ชอบมองแบบเออส่วนมากแกจะมองแบบเกมยิงปืนเกมแบบชี้จี้รถแบบ Grand Theft Auto หรือ จี ที เอ อะไรพวกนั้นอ่ะคือแบบคือคือคือเขามองอ่ะ
อันนี้ดังมากครับเกมจี ทีเอในตำนาน
คือคือแต่แต่แต่ผมว่าเกมจี
เออ
ที เอ โอ้รู้สึกชักจะนอกเรื่องกันไปใหญ่ละก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ผม
ก็เป็นเกมมันไม่ใช่นอกเรื่องสักหน่อยนี่นา
ก็ผมแบบ หมายถึงว่านอกเรื่องแบบแบบพื้นฐานไงที่เรามาทำอะคือนอกเรื่องนิดนึง
อืมมันก็ต้องมีนอกเรื่องไม่แต่สาระมัน
อืม มัน
episode สูงอ่ะอย่าไปนับอะไรกับ
ก็ไม่ค่อยมี
episode นี้นะเพราะว่าแบบให้แนะนำหรือพูดก็สื่อสารเฉยๆ demo เวอร์ชันทดลองครับผมทดลองเฉยๆ
ครับเวอร์ชัน demo ครับเวอร์ชันทดลอง
อีบ้า
<laughs> เดี๋ยวเวอร์ชันหนึ่งก็เดี๋ยวผมก็ก็เกมก็หลายอย่างนะฮะเพราะว่าต่างชาติก็เขามองยังไงคือ
ก็
เรามองแบบเป็นเป็นแบบ คือเขามองเขามองเป็นสิ่งสิ่งบันเทิงไงฮะสิ่งบันเทิงแต่
ครับ
แต่ยังไง
อ่า
มันอยู่ที่
แต่แต่แต่ประเทศไทยเนี่ยเราประเทศไทยอ่ะผู้ใหญ่ในประเทศไทยอ่ะคือเขามองแบบเป็นสิ่งเสพติดไง
ยาเสพติดดีๆคือว่าเล่น
ซึ่งแบบ เอออะไรพวกเออประมาณนั้นแหละใช่อย่างอย่างที่เห็นแบบข่าวล่าสุดเด็กเล่นแกนทีปออโต้อะไรมาเนี่ย คือผม
โอ้
คือ ที่จริงอ่ะไอเกมตัวเนี้ยเท่าที่ผมเล่นมานะ ก็เกมนี้ก็มันจริงนะก็มีแบบอาชญากรรมแบบเนี่ยเออพวกจี้ปล้นปล้นธนาคารการค้าโสเภณีการค้ายาเสพติดอะไรพวกเนี้ยก็คือสิบแปดจริงๆแหละ เฮ้ยผมเล่นมาแต่แต่เกมนี้มันคุณคุณรู้ไหมว่าไอเกมเนี้ยมัน
มันบ่งบอกเราอะไร
มันมันบ่งบอกอะไรบ้างคือเกมที่ผมเล่นมาแล้วก็ศึกษาดูบทดูอ่านดูบทสรุปมาก็เกมเนี้ยมันจะชี้เห็นที่ถึงโทษของการแบบ การการกับคือ การทำสิ่งไม่ดีอ่ะอ่ะ คือแบบชี้ให้เห็นอ่ะคือตอนเออถ้าการทำผิดกฎหมายการทำอย่างนั้นคือ
ทำผิดกฎหมาย
คือเกมมันมันจะบอกอยู่ตลอดว่า และเกมมันภาคล่าสุดเนี่ยเกมมันจะแบบภาคห้าเนาะมันจะมันจะบอกบ่งบอกถึงแบบเออสภาพสามคนอ่ะคือตัวละครสามคนอ่ะชีวิตไม่เหมือนกันแต่ทำไมเขาถึงมาทำแบบอาชญากรรม
อันนี้ฉัน
หรือเปล่าหรือว่าอะไรพวกนี้ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะกัน
โอ้เกมนี้ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
เกม จี ทีเอ เนี่ยนะครับ คือที่ผมจะพูดคือเป็นเกมที่อยากให้ผู้เล่นน่ะมองให้ลึกซึ้งหน่อย
ก็ใช่ครับมองให้ลึกซึ้งเพราะว่าเกมมันก็มันมีหลายมุมอะหลายแนวเนาะก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคน
ครับ ครับ ๆ
เหมือนกันว่าเออเขามองยังไงบ้างแต่แต่ส่วนตัวผมก็แกนที่บอโทก็ ก็เป็นเกมที่แบบมันสอนนะมันสอนอะไรหลายๆอย่าง
สอนเกี่ยวกับกฎหมาย
เออใช่สอนเกี่ยวกับกฎหมายว่าเออไอสิ่งเนี้ยเขาสิ่งนี้ไม่อยากให้เด็กทำว่าทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะเหมือนเกมนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาแบบฝรั่งเขาสื่อสื่อสื่อให้เห็นว่าการทำแบบการทำสิ่งไม่ดีอ่ะ
เออ
คือมันในเกมอ่ะดีกว่าไปทำแบบสิ่งที่แบบนอกอ่ะ
สิ่งที่มันต้องฆ่าคนสิ่งที่ต้องไปปล้นจี้
ข้างนอกอ่ะ เอออะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบเขาเขาสอนให้เห็นว่าอย่าทำนะสิ่งพวกเนี้ยแล้วตอนจบมันก็ไม่ใช่แบบเลวร้ายจนถึงแบบได้เป็นมาได้เป็นเศรษฐีได้เป็นอะไรนั้นเขาก็ได้รับทุกข์ได้รับอะไรเนี่ยบางตอนจบอะของภาคสี่อะภาคไหนไม่รู้อะที่แบบ
ใช่
คือเขาก็กลับตัวกลับใจนะพระเอกภาคไหนไม่รู้อะ <laughs> ผมแม่แต่แต่ว่าก็ออกแนวดีเหมือนกันโอ้พอ
อันนี้ไม่เคย
เออ
เราพูดก็ไม่ค่อยเก่งซะเท่าไหร่เนาะก็เป็นมือใหม่กันนะ
คือความรู้มันยังไม่ถึง
ใช่ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็
มันอาจจะแบบบางๆนิดนะ
ใช่บางๆนิดนึงก็ก็ขออภัยด้วยก็อาจจะพูดอะไรที่มันผิดไปหรือผิดระบบไปนิดนึงก็ ขอขอโทษด้วยนะฮะในที่นี้ด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งทางด้านการพูดซะเท่าไหร่ก็
เราก็ไม่เก่งก็ไม่มีใครเก่ง
ก็ทีมงานทุกคนก็เป็นมือใหม่กันหมดเลยฮะก็ผมก็ก็ใช่ลง
อันนี้ลงยูทูบใช่ไหม
YouTube
อ๋อโอเค
ใช่
นั้นเอาส่วนนี้ออกมา
ก็ก็ทุกคนก็ ตั้งใจทำกันอยู่ฮะทำใจกันสุดๆเพราะว่า เราก็อยากเป็นสื่อหนึ่งเนาะที่แบบอยากจะเปิด ข่าวสารให้แบบเออให้ประชาชนที่ไม่ได้เล่นเกมหรือเด็กเล่นเกมหรือว่าคนได้รับทราบได้รับรู้กัน คือว่าเออมันเกมมันก็ไม่ใช่แบบดีไม่ดีเสนอไปนะแล้วมันก็เกมมันก็มีดีบ้างแต่เราก็ควรเล่นแบบ
แบบพอ
ให้ถูกที่แบ่งเวลาแบ่ง แบ่งแบบ คือทำการบ้านเสร็จก็ไปเล่นเกมก็ได้ แล้วแบ่งเวลาให้ถูกด้วยอะไรประมาณนี้ผู้ปกครองก็ ก็ให้ความแนะนำด้วยคือแบบผู้ปกครองก็อย่าแบบปล่อยให้เด็กมันเล่นคนเดียวก็ ก็ที่จริงอ่ะเกมทุกเกมอ่ะที่จริงผู้ปกครองก็มีส่วนในการซื้อบ้างก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าเกม
ลิขสิทธิ์
ไม่ไม่จริงๆจริงเราพูดจริงๆนะเพราะว่า
ครับ เพราะว่า
ว่าคือเราจะได้ซื้อไงเพราะว่าเกมอะเพราะว่าเกมปกอ่ะพวกเกมอ่ะ
<laughs> งง อืม
มันจะมี rate rate ติดอยู่แล้วไงเพราะว่า
บอกว่าได้เหมาะ
ครับ
rate อะไรเหมาะสมเอออะไรประมาณนี้เท่าไหร่ไงแต่แต่ส่วนมากก็เห็นไม่ซื้อก็
สมตอนอายุเท่าไหร่อะไร เหมาะสมอะไรก็
ก็บางก็บางบางคนก็ไม่มีนะบางคนก็โหลดมาบางคนก็เอาไปซื้อเองไง
ไปโหลดมาจากทางที่ไหน
ก็
บางคนก็
อืม
อืมก็ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็โหลดนะนะ
ส่วนใหญ่ก็โหลดนั่นแหละโฟร์แชร์ยิ่งใช่ใหญ่เลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
คุณอยากจะสนับสนุนเกมของเขาว่าเขาดีจริงก็ช่วยซื้อของแท้
ใช่
เออใช่ช่วยช่วยซื้อของแท้นะก็เหมือนกันว่าว่าพวกผมก็เห็นหลายบริษัทก็ล่มล่มละลายไปแล้วเพราะว่า
อ่า
<laughs> ก็ใช่ครับก็ช่วยกันซื้อของแท้กันแล้วกันเพราะว่าจะได้แบบสนับสนุนคนที่ทำเกมได้ทำเกมต่อไปได้อะไรดีๆต่อไป
คุณพูดนี่คือของปลอม
ก็หลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวถามกันว่าแบบ คืออ่ะถ้าลองคิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวกลับไปที่สองคนนั่นแหละยูริกับ
คาริครับกับกลาดอสครับ
คาริคาริ คาดอสโอ้ยผมลืมประจำเลยอาจจะถามว่าอ่ะถ้าสมมติผมขอโยงแบบเกี่ยวอาเซียนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวก็สองปีแล้วเนาะเดี๋ยวห้าแปดก็อาเซียนละผมจะถามว่า
ครับ
อ่าถ้าสมมติห้าแปดเนี่ยสังคมเกมในประเทศไทยมันจะเป็นยังไงบ้างถาม
คือมันจะต้องมีหลายมันคงจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะเพราะว่ามีหลายประเทศมามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นชนชาติพวกอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะ แล้วเพื่อแล้วจะได้แบบจัดทีมเป็นชาวต่างชาวต่างประเทศ
พูดสหนักเลย อ๋ออันนั้นอันนั้นมีอยู่แล้ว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 เห็นอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแต่ก็จะมีมากขึ้นอีก
มีอยู่แล้ว
ก็จะรู้จักมากขึ้นนะครับ
เรื่อยๆแล้ว ใช่ค่ะ
อ่า ก็
ส่วนตัวผมอะก็เมื่อเข้าอาเซียนเมื่อไหร่นะ ผมว่าคงได้รู้จักคนหลากหลายรูปแบบเยอะขึ้นอ่ะต่างประเทศที่เขาชอบเล่นเกมแล้วได้แลกเปลี่ยนแลก แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ความรู้ วิธีการเล่นอะไรต่าง
หรือเกี่ยวกับอ่ะแล้วส่วนผมฮะอ่าส่วนผมเดี๋ยวกลับมาที่ผม <laughs> คืออ่ะถ้าสมมติถ้าเข้าอาเซียนนะฮะก็ผม
ๆมืดนะ
สารมากนะ
ก็ ก็คงเห็นเปิดอะไรหลายอย่างอะทั้งแบบคือก็ก็ถูกนะอย่างที่เขาพูดว่า คือมันสิบประเทศมันอาจจะเยอะขึ้นหรืออาจจะมีแบบบางประเทศอาจจะร่วมมือกันทำเกมอะไรประมาณนี้อาจจะสิบประเทศเนี่ยร่วมมือทำเกมออกสักโปรเจกต์สองโปรเจกต์ หรือแบบอาจจะมีการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เขาก็หลายหลายประเทศทางด้านสหรัฐอเมริกาเขาก็ยอมรับไอ้พวกกีฬาสปอร์ตเนี่ยให้เป็นเป็นกีฬาจริงๆและกีฬาในร่ม นะฮะแต่ประเทศไทยก็ผมก็อยากฝากให้แบบกระทรวง ไอ้การกีฬาอะไรบ้างก็บรรจุ e-sport เข้าไปด้วยนะฮะเพราะว่า ว่าเกมเกมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นแค่เพื่อความบันเทิงแล้วก็ ว่าเขามันคือมันสู่ความอาชีพแล้วมันเป็นอาชีพอ่ะเพราะว่ามันมีการแข่งแต่ละทีมันจะมีการบริหารการจัดการทีมมีอะไรบ้างมีการวางตำแหน่งแล้วก็มีการวางแผน ก็ผมก็ฝากไว้ด้วยกันละกันเพราะว่าผมก็อยากผลักดันวงการนี้เหมือนกันแล้วก็วงการเกมไทยให้ไปสู่แบบ
วงการเกมโลก
โลกใช่เพราะว่าผมอยากจะเพราะผมก็เห็นเกมไทยเนี่ยที่ไปแบบโลกก็น้อยอยู่แล้วผมก็อยากจะสนับสนุนแบบคนที่แบบทำเกมก็ ทำไปเลยเพื่อแบบเพื่อผมว่าเกมไทยก็ยิ่งน้อยแล้วก็คนบุคลากรทางด้านเกมก็ยังมีน้อยอยู่
ครับ
เยอะเลย <laughs> ก็ ไม่รู้สินะว่าผมจะพูดอะไรเพราะผมก็เลยออกทะเลทุกภาคเลยเพราะผมพูดแต่ละทีสามภาคแรกก็เลยออกทะเลตลอดก็
อันนี้
ก็ก็เป็นคลิปทดลองอะเนาะศูนย์ก็แนะนำกันรู้จักอะรายการมองเกมมองใหม่ได้
ครับ ถ้าเกิด
ก็ทุกคนก็
อา ครับ
ก็ควรก็ก็ก็ ก็อาจจะก็รักเกมรักรายการนี้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ ผมอยากจะให้แบบรู้จักในเกมมุมมองใหม่ๆมากขึ้นมุมมองหลายๆมุมมองอะที่เราอยากจะทำอยู่เยอะแยะ
จะ จะ อ่า มุม วิดีโอก่อนของคุณนี่มีคนดูกี่วิวครับ
โอ้ถามผมอีกเหรอโอ้ย ร้อยนี่มีมีอยู่อันเดียวเลย
ถามผม
ไอ้ที่ไอ้
<chuckles> มากสุดเท่าไรนะ
มากสุดอะร้อยร้อยกว่าๆเองแต่
ร้อย กว่า ๆ เหรอครับ?
ประมาณนั้นแหละคือยังไม่ถึงเลยคือ คือเราก็ไม่ได้คือเราก็ทำไว้อะคือเราก็ไม่ได้สนวิวหรอกว่ามันจะวิวเท่าไหร่หรอกนะ คือคือเราสนแค่เราทำปณิธานเราทำแบบความฝันเราสานฝันอะไรหลายๆอย่างให้มันเป็นจริงได้ก็พอแล้วเราไม่ต้องไปสนว่าวิวมันจะเท่าไหร่วิวมันจะห้าสิบวิวมันจะหมื่นวิวมันจะเป็นแสน เราสนใจว่าเราสานฝันหรือทำความฝันต่อเพราะว่าผมก็มีความฝันอยู่คืออยากเป็นนักพัฒนาเกมนักทำเกมแบบ อยู่แล้วไงคือเป็นความฝันแต่เดิมอยู่แล้ว
อ๋อ
อาแล้ว
ว่า ว่าตัวเองก็ ก็กะคือว่า ตอนนี้ตัวเองอาจจะยังยังปีหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวเองก็ยังแบบยังไม่ได้พัฒนาไปไกลเท่าไหร่ก็เรียนแค่พื้นพื้นฐานฐานไปถักๆไถๆไป
อา ครับ
ก็ยังมีหลายอย่างก็ ต้องแก้ไขปรับแก้ไขในเทปต่อไปเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ ผมพูดบ่อยจัง <laughs> ก็ขออภัยก็แค่นี้นะฮะ
อา
พูดบ่อย
ดเดี๋ยวก่อนครับ <chuckles> อา คุณ Cari ครับ มีอะไรจะพูดส่งท้ายไหมครับ?
เออใช่พูดส่งท้ายแล้วเราเราจะปิดรายการแล้วเนี่ย
การที่เกมจะเริ่มต้นในช่วงทุกอย่าง เกมไม่ใช่ตัวที่จะทำให้ เด็กเป็นคนไม่ดีเสมอไป ถึงมันจะดูแบบเริ่มต้นมันอาจจะแบบไม่ดีแบบร้ายๆมีแต่ด้านมืด แต่สุดท้ายตอนจบของเกมก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นครับผม <chuckles>
ครับ ส่วนผมก็ ไหน ๆ ก็สุดท้ายแล้ว ก็ผมจะฝากถึงคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับจนจบนะครับ
<laughs> ถ้าไม่จบที่แสดงว่าก็
ถ้าเกิด ครับ
นะฮะ
นะ <chuckles>
นะฮะ <laughs> นะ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 อะไรก็ไปคิดเอาเองกันแล้วกันนะฮะโอ้โหจริง
ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอ่ะก็มาสอบถามอะไรกับเราได้หรือไม่ก็
ๆร่วม มาร่วมด้วยกันตอนนี้ผมต้องการสปอนเซอร์อย่างด่วนจีมากครับจริงๆฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสามคนก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่
ว่า แล้วถ้าเกิดมีคุณคุณมีคำแนะนำติชมอะไรก็ บอกเราหน่อยนะครับคือถ้าแนะนำเราจะดีมาก
คือเราจะได้เอามาปรับแก้ไขใช่ในภายภาคหน้าเพราะเราก็ยังเป็นมือใหม่อะเนาะ
ใช่ใช่ อืม
ใช่ครับ
คือเราก็อาจจะมีแบบโครงการใหม่ๆออกมาแบบ ออกมาเยอะแยะเลยโหตอนนี้ผมก็คิดโครงการใหม่ๆออกมาเยอะแยะเลยเหมือนกันตอนนี้ก็คิดไว้แต่ตอนนี้เดี๋ยวก็หลังจากเทปนี้ผมก็จะไป
ครับก็ เห็นแต่ปากขึ้นหน่อย
งาน งานไทยแลนด์อะไรนะและงาน Thailand Game Show Big Festival นะฮะสองพันสิบสามที่ พารากอนสยามพารากอนนะฮะวันเดี๋ยวผมจะไปทำรายการที่นั่นเป็น episode แรกนะฮะก็จะ
ก็ไม่มีคาริกับกลาดอสคง
ก็ใช่ครับ Cari กับ GLADOS คงจะอยู่เพราะว่าเขาก็ติดธุระเหมือนกันผมคงไปเป็นพิธีกรภาคสามแค่คนเดียวก็
ผมตีมอนเหมือนกัน
<laughs> คงจะ เออใช่ใช่เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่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 ผมล้อเล่นครับเป็นมันเป็นโจ๊กครับ
จริงๆมันเป็นโจ๊กมันเป็นโจ๊กเฉยๆมุก
มุกมุกมุกเป็นมุก
โจ๊กครับละเอียดเลยอ่า
มุกมุกมุก อ่า
มุกราคาแพงมากเลยนะ
เฮ้ยเออจริงๆเหรอราคาแพงจริงๆเหรอ
เฮ้ยกลับมาสู่ฝั่งออกนอกทะเลทำไม
จริงจริงจริง ไม่ใช่
จะจบรายการแล้วคนดูเขารอ
เออใช่คนดูเขาอาจจะฉาบแช่งเมื่อไหร่มึงจะจบสักทีว่ากูรอมานานแล้วอะไรมาเนี้ยเอออะไรอะไรก็ก็ก็ขอฝากรายการมองเกมมองใหม่
อ่าครับเออเชิญเชิญครับเชิญครับ
นะครับโดย โดยโดยสำนักข่าวเกมมหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็ขอสู่อ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะฮะก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า